สวัสดีค่ะ วันนี้ สิบเอ็ด HIGH-LOW Production จะพาไปชมดาวรุ่งตัวใหม่แห่งวงการบราห์มัน ซึ่งเป็นวัวของโชคเนรมิตฟาร์มค่ะ สำหรับวัวตัวนี้นะคะ เป็นวัวที่มีลักษณะที่โดดเด่นเฉพาะตัว ทุกคนที่เห็นวัวตัวนี้ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้โห นี่คือวัวอายุ สี่ เดือนจริงเหรอ เรียกได้ว่าอึ้งกันไปเป็นแถบๆเลยแหละค่ะ โดยวัวตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าเจ้ารถถัง หรือที่รู้จักกันในฉายา CY น้อย เจ้า CY สองหนึ่งเจ็ด เป็นลูกของ Smoking Gun หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด ส่วนแม่วัวที่เห็นในคลิปเป็นแม่ตัวรับค่ะ ซึ่งแม่ตามสายเลือดจริงๆคือ moreno ห้าสิบทับหนึ่ง ซึ่งโชคเนรมิตฟาร์มซื้อมาจากแบรนด์ CY โชคชัยยืนยงฟาร์มค่ะ เจ้ารถถังเป็นวัวที่น่ารัก แข้งขาใหญ่ สีแดงเข้ม บั้นท้ายสวย หลังตรง ตะหนอกใหญ่ หนังย่น หน้าอกหนา และมีลำตัวลึกค่ะ ซึ่งตามลักษณะเด่นๆของวัวบราห์มัน ส่วนใหญ่ที่เห็นแบบนี้มักจะเป็นวัวที่ตัวโตแล้วค่ะ แต่สำหรับเจ้ารถถังเรียกได้ว่าหล่อครบเครื่องตั้งแต่เด็กเลยค่ะ หลังจากที่ช่อง สิบเอ็ด HIGH-LOW Production ได้โพสต์รูปลงในเพจ ยอดแชร์ก็ถล่มทลายเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในวัยแค่ สี่ เดือน มียอดจองน้ำเชื้อกันแล้ว ไม่เว้นแม้แต่น้องอิ๋ว สิบเอ็ด HIGH-LOW Production นะคะ ขอจองไว้ให้ลูกสาวหนึ่งหลอดด้วยค่ะ ดูสิคะทุกคน น่ารักมากๆนะคะ ตัวอุยุอายะอยู่นะคะ <laughs> น้องอิ๋วมากมากนะคะ สำหรับงวดตัวนี้ ตอนแรกนะคะ ก็เดินจะไปกอดนาง ลืมดู ลืมดูว่ามีแม่นางด้วยนะคะ แม่นางก็วิ่งไล่จนรองเท้าหลุดนะคะ แต่ด้วยความน่ารักนะคะ เราก็มองๆอยู่ แล้วก็แอบถ่ายรูปมาค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากไปหยอกและก็ไปชมตัวจริงของเจ้ารถถัง สามารถไปได้ที่โชคเนรมิตฟาร์มสาขาสอง บ้านร่วมใจ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ ส่วนน้ำเชื้ออดใจรออีกนิดนึงนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า